รอยยิ้มพระพักตร์ยังส่องแสง ในดวงใจไทยไม่ลืม เสียงสายลมแผ่วเบาเหมือนเอ่ยคำปลอบ ว่าพระองค์ยังอยู่ใกล้ ขอกราบแทบบาทด้วยรักนิรันดร์ น้ำตาหลั่งพลันจากใจคนไทย แม้เสด็จสู่ฟ้าไกล แต่พระหฤทัย อยู่ในแผ่นดินนี้ สวนดอกไม้ยังบานดังวันเก่า ราวกับเจ้าดอกไม้รู้ว่าพระองค์จากไป แต่กลิ่นหอมยังพัดผ่านใจ ให้ระลึกถึงพระเมตตา แผ่นดินนี้ยังส่องสว่าง ด้วยพระคุณอันยิ่งใหญ่
ธงชาติและเพลงชาติไทยเป็นสัญลักษณ์ของความเป็นไทยเราจงร่วมใจยืนตรงเคารพธงชาติด้วยความภาคภูมิใจในเอกราชและความเสียสละของบรรพบุรุษไทย
ประเทศไทยรวมเนื้อชาติไทย เป็นประชารัฐ ผ้าไทยของไทยทุกส่วน อยู่ดำรงคงไว้ได้ทั้งมวล ด้วยไทยล้วนหมายรักสามัคคีไทยนี้รักสงบ แต่ถึงรบไม่คลาดเอกราชจะไม่ให้ใครคมขี สละเลือดทุกอย่างเป็นชาติทะเล พยอประเทศชาติไทยทวีมีชัยชโย
วันนี้เป็นวันพระขอเรียนเชิญพุทธศาสนิกชนทุกท่านมากลั่นจิตให้ใสกลั่นใจให้เป็นบุญด้วยการให้ทานรักษาศีลและเจริญจิตภาวนาน้อมจิตให้เข้าถึงพระรัตนตรัย
ขณะนี้ท่านกำลังฟังสถานีวิทยุกระจายเสียง เอฟ เอ็ม หนึ่งร้อยสี่จุดห้า เมกะเฮิรตซ์
กฎของกระจก คือ สะท้อนภาพกลับมา กฎของเวลาคือไม่ย้อนกลับหลัง กฎของชีวิตคือทุกอย่างไม่จีรัง และกฎที่ไม่ผิดหวังคือกฎแห่งกรรม ขอถวายความนอบน้อมแด่พระรัตนตรัยมีพระพุทธเจ้าเป็นต้น ขอถวายความเคารพพระมหาเถระพระเถรานุเถระเจ้าคณะพระสังฆาธิการทั่วโลก มีพระเดชพระคุณพระธรรมเสนาบดีเจ้าคณะภาคเจ็ดวัดพระธาตุดอยสะเก็ด วัดพระธาตุดอยสุเทพ ขอไป วัดพระธาตุดอยสุเทพ ราชวรวิหาร จังหวัดเชียงใหม่เป็นต้น และขออำนวยพรแด่ท่านผู้ฟังท่านผู้ชม สาธุชนพุทธบริษัททั้งหลาย วันนี้รายการ พระไตรปิฎกลอยฟ้า ก็ลอยมาจากวัดดอยสัพพัญญูตำบลดอนเปาอำเภอแม่วางจังหวัดเชียงใหม่ ล่วงหน้ามาหนึ่งวัน รายการจะออกในวันพรุ่งนี้ ออกอากาศทางห้าสถานี เหมือนกับที่ อยู่หน้าจอนะ ใต้ใต้ภาพที่หน้าจอ อักษรเลื่อนอยู่หน้าจอ ห้าสถานี วัดพระธาตุดอยสุเทพวัดฝายหินวัดปากทางเจริญอำเภอดอยหล่อจังหวัดเชียงใหม่นี่นะ วัดแต่ พระพุทธบาทอุดม อำเภอฝาง ก็มีท่านอาจารย์ พระครู สุจิตตา นุรักษ์หลวงพ่อเจ้าคณะอำเภอฝางเป็นผู้อำนวยการ เมื่อวันก่อนก็มาถวายภัตตาหารเพลที่ วัดดอยสัพพัญญูนี้ ร่วมกับ หลวงพ่อพระครู วิธานธรรมโสพลเจ้าคณะอำเภอแม่อายผู้มาถวายภัตตาหารเพล แล้วก็ สถานีวิทยุมจลวิทยาลัยสงฆ์นครลำปางมีอาจารย์ จีรศักดิ์ปันลำเป็นผู้อำนวยการ สถานีวิทยุนะ เอาละตอนนี้ ก็ ขอโมทนาเจ้าภาพ ถวายภัตตาหารเพลในวันนี้ในโครงการ อบรมบาลีก่อนสอบ ที่สำที่วัดดอยสัพพัญญูมีท่านพระครู สุตตกิจจาภิรมย์ เป็นเจ้าอาวาสแล้วก็รักษาการแทนเจ้าคณะอำเภอแม่วาง ดูแล มี คณะแม่ชีลูกศิษย์ของ แม่ชี อมรีรัตน์ อมรีรัตน์ จากสำนัก ปฏิบัติธรรม ของแม่ชีอมรีรัตน์นี่ที่อำเภอดอยสะเก็ด จังหวัดเชียงใหม่ แล้วก็มีหลายที่ ที่จังหวัดลำปางก็มี แล้วก็ทางภาคอีสาน นะ จังหวัด โอ้ลืมไป ทางภาคใต้ก็มีที่นครก็ที่สุราษฎร์ธานี เออแม่ชีอมรีรัตน์นี่ก็ มรณภาพอยู่ที่ จังหวัดสุราษฎร์ธานีนู่นนะ ตอนนี้แม่ชี ลูกศิษย์จำนวนมากมาย จากหลายที่หลายทางมารวมกันวันนี้ จากวัดพระธาตุศรีจอมทองเพราะว่าแม่ชีอมรีรัตน์นี่เป็นลูกศิษย์ของพระเดชพระคุณหลวงพ่อพระพรหมมงคล หลวงพ่อหลวงปู่ทองวัดพระธาตุศรีจอมทองด้วย มาเป็นเจ้าภาพถวายภัตตาหารเช้าเพลและ น้ำปานะ ถวายจำนวนเงินเจ็ดหมื่นกว่าบาท ในวันนี้โอ้ขอโมทนาเป็นอย่างยิ่ง นี่ก็ได้หลายมื้อนะเนี่ยนะ แต่วันนี้ก็เริ่มแรก เริ่มมื้อแรกแล้ววันนี้ มีไอศกรีมมีโอ้หลายอย่างมาเสริมเพิ่มเติม โดยเฉพาะก็เย็นตาโฟ <laughs> เย็นตาโฟนี่นะ เป็น รายถ้วยสามร้อยห้าสิบถ้วยนะเย็นตาโฟวันนี้นะ แล้วก็ ปัจจัยก็จะไปเป็นภัตตาหารในวันต่อไปอีกหลายหลายวันน่ะ ตั้งเจ็ดหมื่นกว่าบาทนะวันหนึ่งก็ จ่ายหมื่นเจ็ดพัน บาท นี่ก็แสดงว่าได้ละอีกหลายวัน สามสี่วัน โมทนาเป็นอย่างยิ่ง เอาละตอนนี้ก็เข้ามาสู่เนื้อหาสาระของธรรมะกันเลย เอฟ ซี ทั้งหลายก็คงหลับกันหมดแล้วนี่ นี่ก็สี่ทุ่มสามสิบห้าแล้วหลับปุ๋ยกันไปหมดแล้ว <laughs> แต่ผู้พูดนี่ยังไม่หลับ มันยังไม่ถึงเวลาหลับปรับเวลายังไม่ได้ดีนะตอนนี้สองเดือนกว่ากลับมาเนี่ย เพราะเวลาใน ต่างประเทศเนี่ยมันยัง ยุโรปอเมริกานี่นะมันยังเป็นกลางวัน ตอนนี้สี่ทุ่มก็ ที่อเมริกาก็ นะ สิบ นาฬิกาตอนเช้าอยู่ สี่โมงเช้าอยู่ แล้วก็ทาง อย่างทางยุโรปนี่ก็เจ็ดชั่วโมง นับถอยไปในเจ็ดชั่วโมง สิบ เก้าแปดเจ็ดหกห้า สี่สามประมาณบ่ายสามโมง บ่ายสามโมงบ่ายสี่โมง ทาง เอสโตเนียนี่นะ เอสโตเนียนี่ หกชั่วโมง ก็ประมาณบ่ายสี่โมง ตอนนี้ เอฟ ซี ทั้งหลายทางต่างประเทศทางในอังกฤษในเยอรมันหรือใน อะไรก็ ยังเป็นกลางวันอยู่ในอเมริกา ยังเป็นตอนเช้าอยู่นี่เนี่ย เออ มี ตอนนี้มันเป็น เครื่องคอมพิวเตอร์ ถ้าถ้าทางโมบาย มือถือนี่ก็ จะมี เอฟ ซี จากต่างประเทศเข้ามาแต่ตอนนี้ เครื่องมันขัดข้อง นะ เครื่องมันขัดข้อง เปิดเฟซเข้าเฟซไม่ได้ นะอีกเครื่องหนึ่งเข้าเฟซได้แต่เสียงไม่ดังไม่มีเสียง <laughs> เออไม่มีเสียง นะ ก็มาใช้ตอนนี้ เป็น เอ่อ ก็เรียกว่า คอม ใช้คอมพิวเตอร์ <laughs> ก็เลย เอฟ ซี ทั้งหลายเลยเงียบหมดเลยวันนี้ เอฟ ซี เงียบหมดแล้ว <laughs> เออนะ นี่ทาง อืม เดี๋ยวก่อน โอ้นาวาวังทองมาแล้ว ตอนนี้พระไตรปิฎกลอยฟ้า วันนี้ก็ยังอยู่ ใน พระไตรปิฎกฉบับเล่มที่ยี่สิบห้าขุททกนิกาย อรรถกถาพระวินัย ตติยสมันตปาสาธิกาหรือสามนเล่มสาม อยู่ใน พรหมยาจนกถาวันนี้ เออโพธิโพธิกถาจบไป อืมมาตอนนี้มาพรหมยาจนกถา คือกถาที่ว่าด้วย พรหมมา อาราธนาหรือมาขอ ยาจนะแปลว่าการขอนะการขอของพรหม คือ หลังจากที่พระพุทธองค์ตรัสรู้ แล้วสี่สิบห้าวัน เออสี่สิบเก้าวันเจ็ดที่พระพุทธองค์ทรง พิจารณาธรรมอยู่รอบๆต้นโพธิ์เจ็ด สัปดาห์ อันนี้เป็นสัปดาห์ที่เจ็ดจบไปแล้ว สุดท้ายต้นเกต ทิศตะวันตกเฉียงใต้ของ ต้นโพธิ นะที่พระองค์ตรัสรู้นะ นะเริ่มจาก ควงโพธิคือต้นใต้ต้นโพเนี่ยเจ็ดวัน ก็ไป เนี่ยอนิมิสเจดีย์ เออนะ แล้วก็ รัตนจงกรมเจดีย์แล้วก็รัตนคระเจดีย์ อยู่ทิศตะวันตกของต้นโพรัตนจงกรมเจดีย์อยู่ติดกับต้นโพทิศตะวันออก เอ่อเฉียงเหนือ รัตนคระ รัตนอนิมิสเจดีย์อยู่ทิศตะวันออก เฉียงเหนือของต้นโพ เสร็จแล้วจึงมาสัปดาห์ที่ห้า ราชายตนะอยู่ที่ทิศตะวันออกของต้นโพประมาณ ห้าร้อยเมตรไม่ถึงไม่ถึงไม่ถึงประมาณสองร้อยเมตร จากต้นโพมานะตั้งร้อยเมตรนะประมาณหนึ่งร้อยเมตร เสร็จแล้วก็ไป มุจลินทีนี้เนี่ยสระมุจลินอยู่ทางด้านทิศใต้ทักษิณ เป็นสัปดาห์ที่หกสัปดาห์ที่เจ็ดก็มาราชายตนะ ต้นเกต ต้นเกต สัปดาห์ที่ เจ็ด ออก เสร็จเรียบร้อยแล้วก็มี พ่อค้า พ่อค้าสองคน ชื่อตปุสสะกับพันลิกะ นะ เข้าถวายสตุผงสตุก้อน แด่พระพุทธองค์ในสัปดาห์ที่เจ็ดเนี่ยนะ แล้วก็ได้เกศาของพระพุทธองค์เนี่ยไปคนละหนึ่งเส้นเกศามาสองเส้น ก็กลับมาก็มาสร้างเจดีย์ชเวดากองที่ประเทศพม่า เมืองย่างกุ้งนะปัจจุบันเนี่ยนะชเวดากองวันนี้ทำจำลองไปที่ เอ่อชัยโถ นะ ที่ชัยโถ แล้วก็ตอนนี้จำลองไปที่ เมืองใหม่ของประเทศพม่าคือ เอ่อเมือง เอเมืองอะไรลืมลืมชื่อไป เมืองใหม่ของประเทศพม่าเนี่ย จำลองไป เท่ากับชเวดากองที่ย่างกุ้ง ต่ำกว่าชเวดากองนิดหน่อย ประมาณ ต่ำลงมากว่าชเวดากองประมาณ หนึ่งหนึ่งเมตรมั้ง เนี่ยก็คือต้องให้ต่ำกว่า อืม ลืมชื่อไปเนี่ยเมืองใหม่ของประเทศพม่าปัจจุบันเนี่ยนะ สมองมันไม่ดีนะเดี๋ยวเนี้ย จำอะไรไม่ค่อยได้ลืมลืมจำแล้วก็ลืมลืมแล้วก็จำจำแล้วก็ลืม <laughs> ต้องขออภัยเป็นอย่างยิ่ง <laughs> เออนะ อืม อันนี้ก็ อืม มาพูดถึงหลังจากที่ ตปุสสะและพันลิกะได้ พระเกศาจากพระพุทธองค์ไปคนละเส้นแล้วนะ พระพุทธองค์ก็ ทรงอุทาน นะอุทานว่าโอ้ ธรรมะที่ได้ตรัสรู้มาเนี่ยเป็นของยาก อืมอย่างปฏิจจสมุปบาทอย่างนี้ เป็นเรื่องยากเรื่องใหญ่อริยสัจสี่อย่างนี้นะ คนจะเข้าใจยาก เป็น เรื่องหนัก นะ เป็นเรื่องยากเป็นเรื่องหนักนะ นี่อย่างข้อความว่าโส มะมัสสะ กิละมัตโถเป็นต้นเนี่ยจึงแปลว่า ขึ้นชื่อว่าเทศนา แก่เหล่าชนผู้ไม่รู้ พึงเป็นความเหน็ดเหนื่อยแก่เรา พึงเป็นความลำบากแก่เรานะนี่เป็นเป็น พุทธอุทานพุทธองค์ทรงอุทานขึ้นมา ถามมีคำถามว่าทำไมต้องอุทาน คำตอบก็คือว่า เพื่อที่จะให้ พรหม พญาพรหมเนี่ยนะมาอาราธนา ให้พระองค์แสดงพระองค์แสดงธรรม อันนี้พรหมก็มาสัตพรหมก็มาอาราธนาสิ พรหมาจโรกาธิปติสหัมปติกัตอัญชลีอันติวรังอายาจถะนะที่ ที่เรากล่าวอาราธนา ทำกันอยู่ทุกวันเนี่ยนะ สหัมบดีพรหม มาอาราธนาพระพุทธองค์เพื่อแสดงธรรม เป็นการไม่ให้พระพุทธองค์เนี่ยถอดใจ ในการไม่แสดงธรรมเพราะเห็นว่ามันเป็นของยาก คนที่จะเข้าใจคงจะลำบากแล้วจะเป็นเหนื่อย เราจะเหนื่อยอยู่นะ เออ ผมก็เลยมาขออาราธนาว่าเออ คนที่มี ธุลีในตาน้อยจะเสียผลประโยชน์ คือจะได้บรรลุ ที่เปรียบเหมือนกับดอกบัวที่พ้นน้ำมาแล้ว ได้รับฟังธรรมนิดหน่อยก็จะบรรลุแล้วอย่างเงี้ยถ้าพระองค์ไม่แสดงธรรม คนที่มีธุลีในตาน้อยคือมีกิเลสน้อยเนี่ย นะ ก็จะเสียผลประโยชน์ว่างั้นนะ อืม ขอพระองค์จงทรงใช้เมตตาธรรม อืม แสดงธรรม แก่คนที่มีธุลีในตาน้อยมีกิเลสน้อยเนี่ย เพื่อให้ได้บรรลุธรรมว่างั้นนะ พระพุทธองค์ก็จึงทรงรับอาราธนาของพญาพรหม สหัมบดีพรหม สหัมบดีพรหม จึงรับอาราธนาแล้วก็แสดงธรรม เสด็จจาก อุรุเวลาเสนานิคมเนี่ย ที่ เมืองขยาเนี่ย ตำบล ตำบลอุรุเวลาเสนานิคมเนี่ยที่พระองค์ตรัสรู้เนี่ยนะ เสด็จไป เมืองพาราณสี เออ พระพุทธองค์ทรงลำพึงก่อนว่า ใครเนาะ ที่จะรับฟังพระธรรมของพุทธองค์เนี่ยนะ เป็นคนแรก เนอะก็ระลึกไปถึงอาจารย์ สองคน คืออุทกดาบสและอาราม อุทกดาบสและก็ อุทกดาบสรามบุตรเนอะ แล้วก็ กาลามโคตอีกคนหนึ่งอ่ะ ที่ผู้พุทธองค์ไป ปฏิบัติอยู่ที่เมืองราชคฤห์ อุทกดาบสกับ อาราระดาบส อาราระดาบสนี่รามบุตรเป็นลูกของ พราหมณ์ชื่อราม โคตร อุทกดาบสนี่ เป็น ลูกของ เออเนี่ยกับรามบุตรอุทกดาบสรามบุตร แล้วก็อาราลดาบส อันนั้นกาลามโคตร นะ สองคนเออก็ปรากฏว่าปรินิพพานไปเออเดี๋ยวเดี๋ยวไม่ใช่ปรินิพพานคือตายไป อืมเจ็ดวันได้เจ็ดวันพอดีตายไปได้เจ็ดวันพอดีเนี่ย ไม่สามารถที่จะไปแสดงธรรมให้ได้แล้วไม่สามารถที่จะรับฟังธรรมแล้ว อืม แล้วพอตายไปก็ไปเป็นพรหมอ่ะ ไปโน่นไปเป็นไปเป็นพรหมอยู่นู่น ก็มานึกถึงคนต่อไปก็คือ อืม ห้าคน ฤาษีห้า ฤาษีห้าตน ฤาษีห้าคนมีโกณฑัญญะเป็นต้น เรียกปัญจวัคคีย์นะ โกณฑัญญะ วัปปะภัททิยะมหานามะอัสสชิ ตอนนี้อยู่ไหนเนาะว่างั้นนะ โอ้ก็ทรงทราบด้วยญาณว่า อยู่นู่นพาราณสี ป่าอิสิปตนมฤคทายวันนี่ นู่นนู่นนู่น ป่าอิสิปตนมฤคทายวันนู่น เมืองพาราณสีนู่น อืม เออก็ จะต้องเสด็จไปโปรดแสดงธรรมให้เป็นชุดแรก เพื่อจะได้รับฟังธรรมจากพระ